การแข่งขันทำอาหารระหว่างผู้ท้าชิงเชฟปุ้มสุดยอดเชฟอาหารหวานระดับประเทศกับเชฟกระทะเหล็กอาหารหวานเชฟไก่ในโจทย์วัตถุดิบหลักพริกสุดยอดฝีมือเชฟหญิงทั้งสองก็เริ่มรังสรรค์เมนูอาหารด้วยประสบการณ์และเทคนิคออกมาได้อย่างไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกันแต่อาหารของเชฟหญิงท่านใดจะสามารถตอบโจทย์ได้อย่างเผ็ดร้อนกว่ากันต้องมาลุ้นกันล่ะครับ
และวันนี้นะครับผมเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของผู้หญิง
ครับ
น้องรถเมย์ดูแล้วเป็นไงบ้างฮะ
คือจริงๆเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเวลาผู้หญิงแพ้อาจจะรู้สึกธรรมดาแต่อันนี้ไม่ได้ไง
ไม่ได้
ผู้หญิงกับผู้หญิงนี่
นะ
ไม่มีใครยอมใคร
ความยอมไม่มีใครยอมใครถูก
แล้วเรื่องศักดิ์ศรีนี่พอถ้าเกิดฮึดขึ้นมาแล้วผมว่าการต่อสู้ระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงนี่ยิ่งกว่าผู้ชายกับผู้ชายอีกนะ
ดุเดือดกว่า
ท่าทางจะสนุกลึกกว่า
ใช
นะครั่บผมต้องดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนวัตถุดิบของเราแน่นอนวันนี้
ครับ
ต่อครับตอนนี้มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับนี่เลยครับหั่นพริกหวานนะครับผมสีเขียวสีแดงนะครับ
พริกหวานครับ ครับ
แล้วจะมีฮาบาเนโร่หรือเปล่า
ด้วยฮะเพราะว่าเห็น
ฮาบาเนโร่ด้วยนะฮะ
เห็นขั้วอันนี้
ขั้วอยู่ตรง
โอ
ใช่ไหมคะ
ขอบจอเนี่ยฮะ
้ใช่แล้วเล่น
ใช่
โอ้นี่เผ็ดนะเนี่ย
ของเผ็ดเลย
เอาแต่ว่าเอาพริกหวานสีเขียวเนี่ยมาเบรก
ฮะ
นะครับผมโดยที่สับกันน่าจะใช่ฮาบาเนโร่นะฮะ
อ๋อ
นี่ทางฝั่งผู้ท้าชิงนะฮะ
อยากรู้ว่าเหมือนเนยถั่วหรือเปล่าเพราะว่า
นี่เอาช็อกโกแลต
peanut butter นะ
อะไรอะครับ
ผมว่าเนยถั่ว แล้วมี chocolate chip ข้างในด้วย
ครีมปนเนยช็อกโกแลตชิพแน่นอน
มีช็อกโกแลตชิพแน่ครับ
นะฮะ
น่า
นะ
เกลือ
เอาป้าย
ครับผม
โอ
ขนมปังแล้วกินเข้าไปได้เลยนะฮะเนี่ย
นะโหนี่
คุณจะคิ
้
ดูครับ
ดครับที่เห็นเนี่ยนะครับข้างในก็จะมีเนยนะครับน้ำตาลนะครับซึ่งตีให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นใส่ไข่แล้วก็วานิลาลงไปเติมแป้งนะครับเกลือผงฟูเบกกิ้งโซดา
ครับผม
oatmeal แล้วก็อัลมอนด์ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ถั่วนะครับเขากำลังทำนะครับพริกขั่วช็อกโกแลตชิพคุกกี้แล้วครับข้างในนั้นมีพริกแห้งด้วยละครับ
โอ้โห
โอ้ยมีพริกแห้งด้วย
โอ้ อันนี้ต้องเป็นคุกกี้ที่อร่อยมากเลยนะฮะ
มันก็จะ
เห็นไหมมีทั้งเนยมี
เนี่ย
แหลม
ทั้งถั่วมีหมูผสมเยอะมากอ่ะ
ใช่ใช่แล้วลักษณะเนื้อต้องร่วนกรอบมากเลย
ครับผม
ครับ
คุกกี้สนี้นะฮะ
ฮะ
ใส่เครื่องเยอะมากเลยนะครับ
ครับวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าอารมณ์การแข่งขันนะของเชฟทั้งสองคนเนี่ยนะฮะข้างนอกดูชิวๆแต่ข้างในคงนะฮะเผ็ดร้อนอยู่เหมือนกัน
รุ่มร้อน
ครับ
นะฮะ
แต่จริงๆดูละเมียดละไมนะครับวันนี้
ครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าทั้งสองเชฟนะฮะสองทีมเลยนะฮะอย่าเผลอขยี้ตาเด้อ
ฮะ
เผ็ด
แล้วก็ยังไม่มีการเผาพริกเผาเกลือใส่กันใช่ไหมฮะเนี่ย
นะฮะ ไม่ได้
ไม่มีครับ
ครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เราเห็นนะครับแม่สีสันสวยงามนะครับเขียวแล้วก็แดงอยู่ตรงนี้นะครับข้างในนั้นนะครับจะเป็นน้ำตาลนะครับที่ค่อยๆเคลือบนะครับพริกชี้ฟ้าที่หั่นเฉียงบางๆนะครับแล้วก็ข้างในมีใบไทม์แล้วก็กระวานด้วยนะครับเขากำลังจะทำเป็นท็อฟฟี่พริกชี้ฟ้าในเมนูช็อกโกแลตลาวาพริกขี้หนูและท็อฟฟี่พริกชี้ฟ้าของเชฟกระทะเหล็กล่ะครับ
พี่โอ้โห
ว่าแล้วเชียวทำเป็นทอฟฟี่หรือ candy นั่นเองนะฮะเวลาที่เขาเรียก
ใช่ครับ
จินตนาการสูงส่ง
ครับ
คงจะหนึบอร่อยนะฮะ
นี่ครับ
นะ
เหมือนคล้ายๆเหลืออีกครึ่ง
เหลือเวลาอีก30 นาที
30 นาท
ชั่วโมงนะครับผ่านไปีแล้ว30 นาทีนะครับ อ้าวเชฟผู้ท้าชิงนะวิ่งขึ้นไปหยิบพริกเพิ่ม
เพิ่มมาอีก หยิบพริกแห้งแล้วครับ
พริกแห้งแล้วครับ
แห้งโอ้ยกี่ขยุ่มเนี่ย
เอาละนี่คือพริกขี้หนูแห้งด้วยนะฮะ
มาดูกันนะครับผมว่าจะเอามาทำอะไรนะครับ
คุณจะคิดครับ
ครับผม
และตอนนี้นะครับผมขอนะครับแจ้งรายชื่อนะฮะเมนูของเชฟผู้ท้าชิงวันนี้เขาจะทำ4เมนูด้วยกันนะครับเมนูที่ 1 ซุปเย็นพริกหวานกับอัลมอนด์พานาคอตต้าเมนูที่ 2 เทมปุระพริกหยวกสอดไส้กล้วยเมนูที่ 3 spicy pudding และเมนูสุดท้าย chili cookie กับช็อกโกแลตร้อนล่ะครับ
อ๋อ
โอ้โห
เดี๋ยว
เราก็เห็นเขาทำครบ4อย่างแล้วนะ
เอาละครับ
สี่อย่าง
วันนี้นะครับ
ครับเมื่อกี้
สี่แบบ
ผมถึงแม้จะเป็นเชฟขนมหวานนะครับผมมาขอท้าชิงเชฟอาหารหวาน
ครับ
เรื่องสายพันธุ์ของอาหารเนี่ยก็ไม่เกี่ยวนะครับผมเพราะว่าเขาจะทำหวานก็ได้คาวก็ได้
ครับ
แต่ว่ารสชาติของพริกนะครับนั่นคือวัตถุดิบหลักเพราะฉะนั้นต้องโดดเด่น
ใช่ครับ
นะครับ นี่นะครับเริ่มมีการจัดภาชนะแล้วนะครับของทางเชฟผู้ท้าชิงมีพริกแห้งออกมา
มาแล้ว
อ๋อ
เอามา
เป็นจัด
พริกแห้งนะเอามา
แต่ง
สวยงาม
แต่ง เหมือนลูกโดดสำหรับกินขนมจีนน้ำพริก
ฮะ
กินแกล้มกินแกล้ม
ใช่ใช่ใช่ มาตอนนี้ครับผมผู้ช่วยของทางเชฟกระทะเหล็กกำลังผัด
อาโหเนี่ยพริกเผ็ดทั้งคู่ของคุณนิ้งเนี่ยเอามาผัด
โอ้โหฮาบาเนโร่แน่นอนอันนี้น่าจะออกมาเหมือนน้ำปลาหวาน
ใช่เห็นไหมไม่ใช่เรื่องแปลกคนไทยกินได้หมดอยู่แล้ว
อย่างนั้น นะครับใช่ ฮาบาเนโร่นะครับผมสายพันธุ์ที่ดีเนี่ยก็สามารถปลูกในเมืองไทยได้แล้ว
ครับ เอาจริงหรือเปล่าครับ
มีครับผมมีคนปลูกแล้วครับผมแล้วก็เขาก็เอามาทำเป็นพริกแบบว่าเป็นเหมือนพวกแบบพริกน้ำมันอย่างนั้นแล้วใส่กระป๋องขายเ
อ๋อ ครับ
ครับ
ขาให้ชื่อพริกโคตรเผ็ด
ฮะ
ทอด
ครับ
นี่
อะไร
พริกหยวกนะครับผมน่าจะ
ทอด เนี่ยพริก
นี
ชุบแป้งเทมปุระลงไปทอ่ดแล้วนะครับสำหรับทางเชฟปุ้มเชฟผู้ท้าชิง
หยวกไปเทมปุระไงฮะ สวยจัง
นี
ที่มีไส้ก่ล้วยอะไรตั้งแต่แรกที่เราเห็นเลย
ใช่ฮะใช่กล้วยเมื่อกี้เนี่ย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเทคนิคในการผสมแป้งเทมปุระของเขาใส่อะไรไปบ้าง
ใช่ไหมคะ
แต่น่าจะมีหลายอย่างนะครับ
ฮะ
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับตอนนี้คือพริกหยวกนะครับที่โดนชุบแป้งไปทอดนะครับแป้งนี้ก็มีความพิเศษนะครับเขามี
ครับผม
cornmeal ด้วยนะครับแล้วก็มีแป้งอเนกประสงค์แป้งขนมปังผงฟูเกลือไข่ไก่นมสด ผสมรวมเข้ากันเนี่ยนะครับแล้วก็พอชุบเสร็จปุ๊บก็เอาไปชุบเกล็ดขนมปังอีกทีแล้วก็ทอดนะครับเลยกลายเป็นเทมปุระพริกหยวกสอดไส้กล้วยละครับ
ครับผมโอ้นี่ทำสไตล์อเมริกันมากๆใช้ cornmeal ด้วยเหมือน
โอ้โห ครับครับ ใช่
corn
ความมี
ฮะแล้วดูหน้าตาเหมือนอะไรรู้ไหม
dog เหมือน corn dog มากครับ
เหมือนข้าวเม่า
เหมือนข้าวเม่า
โอ้ จริงค่ะแต่น่ากินมากค่ะ
ครับผม
มาแล้วเชฟกระทะเหล็ก
เอาละครับมาทางเชฟกระทะเหล็กตอนนี้
นี่ เนื้อพริก
พริกหยวกหรือเปล่า
เนื้อพริกเอาไป
สีเหมือนพริกหยวกนะครับ
นะฮะน่าจะเป็นสีจากพริกหยวก
ปั่น
ผมรู้แล้วอันนี้พริกหยวกสตรูเดล
อ๋อเป็นพริกหยวกสตรูโด
เอาทำ strudel นะฮะ
ใช่ครับ
ทำแบบเหมือนแอปเปิลเลยใช่ไหมคุณนิ้ง
จะเอาพริกหยวกนี่มาเป็นแป้งหรือเปล่า
ขนม ของออสเตรีย
ออสเตรีย
ออสเตรียครับของออสเตรีย
ของออสเตรียนะครับที่ต้อง
strudel นี่เยอรมันออสเตรียใช้หมด
ครับผม
คุณจะคิดครับ
ครับ
และตอนนี้นะครับผมขอแจ้งเมนูของเชฟกระทะเหล็ก 4 เมนูด้วยกันนะครับวันนี้เชฟกระทะเหล็กจะทำเมนูที่ 1 คือซูเฟลพริกระฆังสยามซันเรย์และ 2 ช็อกโกแลตลาวาพริกขี้หนูและทอฟฟี่พริกชี้ฟ้า เมนูที่ 3 คือพริกหยวกสตรูเดลนะครับและเมนูสุดท้ายคือฮาบาเนโลฟิลาเดลเฟียละครับ
อ๋อ
โอ้แต่วันนี้ฟังเมนูของทางเชฟไก่คือกินเข้าไปนี่แถวบ้านเรียก rich ฮะไม่ rich ไม่ใช่รวยนะฮะ heavy มาก
ฮะ ฮะ
Heavy อุดม
นะฮะอย่างหนักครับผม
คือจัด
สมบูรณ์
ฮะ
แน่นเลย
จัดนั่นเอง
จัดครับผม ดูครับตอนนี้ออก้มาโอ้โหสวยงาม
มาแล ว ผู้ช่วยของ
พริกที่เอาไปอบเห็นไหมฮะจนผิวไหม้เนี่ย
ครับผมนี่ทางผู้ช่วยของ
เชฟผู้ท้า
อันนี้จะ
เชฟผู้ท้าชิง
ชิง
หอมมากเลยฮะ
น่ากินมาก
ครับ
ครับ
ค่ะ
น่ามีการไปแช่น้ำแข็งด้วยไปช็อกน้ำแข็งนะครับ
นี่เอาไปช็อกฮะ
ทอดให
น็อก้น้ำแข็งเหรอ
ลักษณะ ผิวมันเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ ยวจะได้ลอกเปลือกง่ายๆไงฮะ
อ่า
ครับ อันนี้น่าจะอันที่จะไปทำเป็นซุปพริกหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะ เป็นไปได้ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวต้องดู
ฮะ
อืม
ซึ่งแปลกไปกว่าเดิม
เอาละครับนี่ครับมาทาง
มาแล้วครับ
นี่ฮะทอฟฟี่
นี่ครับทาง
ว้าว
เชฟไก่ของเรานะครับเชฟกระทะเหล็กก็เริ่มเอาเนี่ยฮะเป็นทอฟฟี่
นี่นะฮะ เนี่ยทอฟฟี่ฮะ ฮะ
พริกนะฮะอันนี้น่าจะเป็นทอฟฟี่ฮาบาเนโร่ครับ
ทอฟฟี่พริกชี้ฟ้า อ๋อฮาบาเน
ใช่ครับ
อันนี้ทอฟฟี่ฮาบาเนโร่ครับมาใส่บนครีมชีสนะครับบน
โร่ครับ
พริกต่างชาติแล้ว
ฟิลาเดลเฟีย
ฮาบาเนโร่
ครับเนี่ย
แต่ตอนนี้นะครับมันทอฟฟี่เหลือเกิน
คุณจะคิดครับที่เห็นนั้นนะครับก็คือเป็นแยมพริกนั่นเองนะครับเป็นแยมพริกฮาบาเนโร่ละครับ
ครับ เอาแยมพริก โอเค
อ๋อนี่คือแยม
โอ
อัน้นี้จะเผ็ดสุดนะครับ
ครับต้องบอกว่าน่ากินมากๆวันนี้นะครับไซส์ของแต่ละทีมที่ทำออกมาก็จะเป็นไซส์น่ารักน่ารักนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นเจ้า strudel หรือเปล่าอ๋อนี่ของทางอ๋อเชฟไม่ใช่ฮะนี่ของทาง
ฮะ อันนี้ของผู้ท้าชิง
ผู้ท้าชิง
ผู้ท้าชิงนี่น่าจะเป็น spicy pudding อะนะ
เชฟผู้ท้าชิง จะอร่อย มาก spicy pudding นะผมว่านะ
ครับครับ
ในขณะที่ตอนนี้นะครับผม tension ของระหว่าง2ทีมนะฮะ
ครับ
ครับ
เห็นได้ชัดเลยว่าทางเชฟปุ้มเชฟผู้ท้าชิงนี่ชิลมาก
ครับ
ฮะ
ในขณะเชฟไก่ตอนนี้นะครับแบบว่าเคร่งเครียดเลย
ครับ
เพราะว่ายังไม่ไปไหนเลยนะฮะ
ครับ
ครับมานี่มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็ก เหมือนพริกหยวกครับพริกหยวกน่าจะเป็นพริกหยวกครับ
คุณชาคิดครับที่เราเห็นนั่นก็คือเมนูพริกหยวกสตูเดลนั่นเองนะครับข้างในก็จะมีแอปเปิลเขียวหั่นเต๋านะครับแล้วก็พริกหยวกที่เอาเม็ดออกแล้วนะครับผัดกับน้ำตาลทรายแดงจนนิ่มนะครับใส่ด้วยเหล้ารำลูกเกดถั่วแมคคาเดเมียแล้วก็มีเกล็ดขนมปังผงอบเชยนะครับเขาจะทำเป็นไส้สตูเดลละครับ
ครับ
ใช่แล้วสตรูเดลต้องมีแอปเปิ้ล
ไส้สตรูเดล
ครับ
มีลูกเกดมีอบเชย3อย่างด้วย
ใช่ ต้องบอกว่าตอนที่ท่านประธานใหญ่ของเรานะครับผมถามว่ามีอะไรจะพูดต่อกันไหม
อืม
มีการหันมาค้อนกันด้วยนะ
จริงหรือเปล่า
อื
นะ
ม
ตอนนั้นก็บอกว่าทางเชฟปุ้มผู้ท้าชิงก็บอกขอมาพิสูจน์ฝีมือทางเชฟไก่ก็บอกสั่งสอนฉันสิ
เอ
ชี้แนะช่วยชี้แนะให้หน่อย
ช่วยชี้นะฉันสิ
กาด
มา
เอาละครับ
แล้วนะฮะ
แล้ว
ตอนนี้นะครับช็อกโกแลตนะครับผมก็เข้ามากวนอยู่ใน
อุ้ย
ฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะ
ฟัง
หม้อเหล็กนะครับ
ครับ
ฮะ นี่เหมือนใส่แบะแซลงไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไปได้ครับ
มันหนืดนะฮะ
เอาออกมานะครับ
แล้วต้องรีบทำในขณะที่มันยังร้อนอยู่นะเพราะถ้าเย็นเนี่ยติด
ครับ
แข็งเลยใช่
ก้นหม้อฮะ
ใช่
ไหมคะ
ไม่ได้เลยอ๋อนี่ใช้ตัวแผ่น
ครับ
ครับ
ลงไปแล้วเดี๋ยวคลึงให้มันบางขึ้นไปฮะ
ครับน่าจะเป็น
อืม
เป็นไปได้ไหม
อย่างนั้นนะครับ ครับมานี่มาทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับอันนี้น่าจะเหมือนคล้ายๆซูเฟ่ล่ะผมว่าหรือเปล่า
รู้สึกจะ
น่าจะเป็น
เป็นลาวาเค้กก็ป่ะฮะ
ลาวาเค้กหรือเปล่าใช่
ลาวาเค้ก
ใช่ไหมฮะ
ไหมฮะ
ใช่
เพราะเดี๋ยวอบแล้วก็ข้างในยังเป็นนุ่มๆ
ให้เป็นไส้
ใช่
ครีมๆเวลาตัดมาแล้วมันจะ
อืม
นะครับ
ไหลออกมาเป็น
ข้างในเป็นแบบว่าใช่ครับเป็นฝัดอยู่ข้างใน
ข้นๆนะฮะใช่
ผมเห็นแล้วผมหิวมากเลยครับ
นะครับ กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
วิ่งอีก
โอ้ย
ผม
แล้ววิ่งอีกแล้ว
ยังไม่พอครับยังไม่พอจะไปเอาอะไร
วิ่งอีกแล้วครับทางเชฟปุ้มครับ เชฟผู้
เชฟผู้ท้า
ครับเนี่ย
ท้าชิงหาอะไรเอ่ย
ชิง อะไรเอ่ย
ตึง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 
อะไรเอ่ย
เอา
เอาอ๋อ balsamic ครับน่าจะเป็น
อะไรฮะ เอาบาซามิ
อ๋อ
balsamic vinegar นะครับ
ส้มสายชูหมักหรือเปล่า
หรือเปล่าน้ำส้มสายชูอิตาลีหรือเปล่า
น้ำส้มกลั่น
โอ้โถ
อ๋อมาตัวมาคลึง
อ๋อมาเครื่องโอเค
นึกว่าเอามาใส่โอ้
โอ้ เราก็มองนึกว่า
อ๋อแทนที่จะเอาไม้คลึง
ครับ
เราใช้ส่วนทุกอย่างที่อยู่รอบ
มันต้องเหมาะ
นะครับ
ตัวเนาะ
มือ มันต้องเหมาะมือดูน้ำหนักดูอะไรแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้เอาเป็นแผ่นแล้วดูสิครับดูสิฮะนี่
ฮะ
ง่ายๆนะครับ
เอาละ
หั่น
เดี๋ยวนะฮะอ๋อ
เอาตัดเลย
เลยตัดตัดย่าง
หั่นเลยนะฮะ
ตัดเลย
ตัดเป็นแผ่นเลย
โอ้ยังเป็นยืดๆอยู่เลยนะฮะ
ครับ ตอนนี้กำลังเหมือนกะละแมอยู่
ฮะ
เอาละครับเชฟไก่ของเรานะครับเชฟกระทะเหล็กก็เริ่มเอาเนี่ยฮะครีมที่เป็น
ครับ
พิเรที่เอานมไปต้มกับพริกหวานฮะอันนี้
พริกหวานนะครับ มาผ่านตะแกรงแล้วนะครับ
ฮะเอามากรอง
โหต้องเป็นเนื้อที่แบบว่า smooth มากๆนะฮะเนียนมาก
ฮะ
ครับหิวใช่ไหม
สีสวยนะสีโอรส
ๆอยากกินแล้ว
เป็นโยเกิร์ตเลยค่ะ
ครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
โอ้โหนี่
ไม่ถึง 20นาที
โอ้นี่อะไรสีสวยจัง
ตัวซอสอะไรสีส้มจัด
โอ้สีสวยมากครับวันนี้
สีส้มสด
มาก
คุณจะคิดครับแม่สีส้มสวยเลยทีเดียวนะครับและนี่คือพริกหวานนะครับที่เขาเอาไปย่างเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เอาไปน็อกน้ำแข็งนั่นแหละนะครับเอาไปแช่น้ำเย็นทำให้ลอกเปลือกออกง่ายหลังจากลอกออกมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปปั่นให้เป็นน้ำปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำมะนาวนะครับเขากำลังจะทำเป็นซุปเย็นพริกหวานกับอัลมอนด์พานาคอตต้าละ
ครับ
อ่
ครับ
กำลังจะบอกเลยว่าเหมือนอะไรนะเหมือนกัสปาโช
า ซุปเย็นของฝรั่ง
อันนี้หอมแน่นอน
หอมแน่นอนครับ
หอมแน่นอน
ทุกครั้งนะครับผมที่เป็นการแข่งขันทำอาหารหวานเนี่ยนะครับผม
ครับ
ทางเราเนี่ยจะลุ้นเป็นพิเศษเพราะว่าไม่รู้จะทำเสร็จหรือเปล่าเพราะว่า
นั่นน่ะสิ
ใช่
มันจะ ควบคุมด้วย
รายละเอียด
มัน
เวลา
มันเยอะเลยค่ะ
มันต้องอบแล้ว
นะครับการอบการอะไรต่างๆนั้นจะมีเวลามาเป็นตัวตั้งไว้ค่
ฮะ ตัวกำหนดฮะใช่
อนข้างจะเยอะนะฮะ
ถ้าอบไม่ทันก็เลยเลยนะครับเวลา
ใช่
เหลือเวลาอีก15 นาที
อีก15 นาทีเท่านั้นนะครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้โหดูตอนนี้
นี่ไงพอได้ยินการบอกเวลานี่เชฟ
เชฟ
เชฟไก่
ไก่
ไก่เชฟ
เริ่มเครียด
หน้า
ไก่
แล้วนะครับ 15 นาทีนะครับ
เคร่งเครียดทำไม
แม้กระทั่งเชฟผู้ท้าชิงเองก็ฮะ
ตอนนี้ ในขณะเชฟปุ้มก็กำลังจะต้องเอาหลายหลายอย่างนะครับออกมาจากเตาอบนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าจะไม่ทันกันแล้วนะครับ
มันจะไม่ทันนะผมว่า
ใช่แล้วครับ15 นาทีตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างกันเลยสำหรับทั้งสองทีม
ผมว่าได้เคร่งเครียดทั้งคู่
อืม
ครับ
นะครับเนี่ย
ฮะ
ผมเชฟกระทะเหล็กรู้สึกสตูดิโอออกมาแล้วนะครับผมซึ่งเชฟไก่กำลังหั่นอยู่ นะครับ
เธอชนะเชฟผู้ชายมาเยอะวันนี้เธอแพ้ผู้หญิงไม่ได้นะครับเนี่ย
ไม่ได้เลย
นะครับ ตอนนี้มา
ใช่ครับสตูเดลมาแล้ว
โรยน้ำตาลนะไอซิ่ง
โรย icing แล้วนะครับผม
ไอ ซิ่งครับน้ำตาล
นะคะ
โอเคตอนนี้ทางเชฟไก่เชฟกระทะเหล็กของเราเสร็จไปหนึ่งนะครับ
อันนี้ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
เราต้องดูกันว่าวันนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีของผู้หญิงนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีของเชฟหญิงในครั้งนี้ ต่างฝ่ายต่างรังสรรค์เมนูสุดล้ำเลิศประชันกันอย่างดุเดือด แต่ด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดแบบนี้ เชฟกระทะเหล็กจะสามารถรักษาศักดิ์ศรีความเป็นหนึ่งในเรื่องอาหารหวานไว้ได้หรือไม่ ต้องมาลุ้นกันละครับ